อันเบิ่งวิวงามๆตามลำน้ำเนาะค่ะเด้อ ล่องเรือตามเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะผ่านบ้านช่องห้องหอผ่านโบสถ์ผ่านก็มีหมดค่ะทุกอย่าง สวยงามค่ะทั้งสองฝั่งเลย สะโอนพันดำรงไว้ซึ่งอันเอกลักษณ์ของความเป็นอัน ความเป็นเตอความเป็น Rathaus Garden อ่ะความเป็นเอกลักษณ์ของที่ที่มันหลายศตวรรษนะคะบ่ได้มีเปลี่ยนเลย แต่ว่าเจริญ ดูดีสะอาดสะอ้านแฟนเอ้ยตุ๊กตาก็รู้สึกว่าค่อยค่อยยังชั่วแล้วตอนมื้อเช้าก็คือเป็นอันอาเจียนสิค่ะ คือเวียนหัวเขาถามเมื่อกี้ว่าว่าดีขึ้นเยอะแล้วก็เอยก็ดีใจนำค่ะ ถึงได้เราพากันล่องเรือออกมาเนี่ย Gerenoveerd, denk ik, die oude schuur, ja. Was heel mooi, wel heel uh, งามขนาดนั้นค่ะเด้อ
Isoleren.
เนี่ยเอามา history uh, woning.